สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ตุ๋ยก็จะมาทำขนมเทียนไส้เค็มนะคะ ทำไว้กินแล้วก็จะเอาไปใส่บาตรด้วยค่ะ พรุ่งนี้จะเอาขนมเทียนไปใส่บาตรนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็มีถั่วเขียว ซึ่งแม่ตุ๋ยซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ แล้วแม่ตุ๋ยก็เอาไปแช่น้ำไว้แล้ว1คืน เพื่อจะให้นึ่งแล้วมันจะสุกไวค่ะ ที่เราแช่น้ำ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็หอมแดง หั่นไว้เพื่อเราจะเอาไปคั่วให้มันกรอบนะคะ แล้วก็ชิวกักค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มเพื่อจะเอามาผสมให้มันมีรสชาติที่อร่อยและหอมค่ะ เอาไปต้มแล้วจะเอามาสับนะคะ ใบตองค่ะ จำนวน2กิโลนะคะ แม่ตุ๋ยเตรียมไว้ ชิวคักเราเอามาต้มน้ำสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำเย็นแล้วบีบ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะเอามาสับนะคะ ชิวคักค่ะ ค่ะ เราก็จะมาสับชิวกักนะคะ พอต้มแล้วมันจะเหนียวนะพี่น้อง ลูกหลาน เราก็จะมาสับให้มันละเอียดแล้วเราก็จะเอาไปละลายกับน้ำนะคะ ตอนนี้เราจะมาละลายน้ำตาล มะพร้าวกันนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ไปเลยค่ะ 1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เอาชิวกักที่เราต้มแล้วก็สับแล้วนะคะ เราเอาใส่ลงไปเพื่อความหอมและอร่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เร่งไฟหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลมันละลายไวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมใส่แป้งนะคะ เราเอาน้ำตาลทรายตัดหน่อยนะคะ เพื่อให้รสชาติมันได้กลมกล่อมนะคะ ทุกอย่างแม่ตุ๋ยจะกะเอานะคะ มาค่ะ เรามาผสมแป้ง เพื่อจะเอาไป ปั้นขนมเทียนนะคะ ค่ะเราก็จะผสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเราเหนียวได้ที่นะคะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ แล้วเราก็ คลุกให้มันเข้ากันแบบนี้ค่ะ ให้มันได้ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งแป้งไว้สัก1 ชั่วโมง ให้แป้งมันเซ็ตตัวนะคะ แล้วเราก็จะมาปั้นและห่อ แล้วก็จะเอามานึ่ง เราจะเก็บทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแล้วเราก็จะเอามาปั้นค่ะ เราจะนึ่งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วเราจะมาดูอีกครั้ง ถ้ายังไม่สุกก็จะเพิ่มอีก 10 นาทีเป็น 30 นาทีนะคะ ค่ะ เราจะมาทำไส้ขนมเทียนนะคะ อันนี้คือ หอมแดงที่เราเจียวไว้นะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมก่อนเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ แม่ตุ๋ยจะกะเอานะคะ แล้วแม่ตุ๋ยก็จะมาชิมดู แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เรานึ่ง ถั่วยังร้อนๆอยู่นะคะ เราก็เอากระทะที่เราเจียวหอมแดงค่ะ มาผัดต่อเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ แม่ตุ๋ยจะกะเอาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมเอาทีหลังค่ะ ใส่พริกไทยเยอะหน่อยก็จะหอมนะคะ มันจะได้กลิ่นหอมพริกไทย พริกไทยจะเป็นพริกไทยเม็ดที่เรา เอามาโขลกเอานะคะ มันจะหอมกว่าพริกไทยป่นนะคะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะเปิดไฟขึ้นมาเพื่อผัดมัน แล้วที่มันเป็นเม็ดเนี่ย เดี๋ยวพอเราผัดไปผัดมาเราก็บดมันไปด้วยเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะละเอียดเองค่ะ แล้ว เสร็จแล้วพอมันเข้ากัน พอมันละเอียดแล้วเราก็จะเอาหอมแดงทอดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้ก็จะเร่งไฟขึ้นนะคะ ค่ะ ช่วงที่เรารอแป้งเซตตัวนะคะ เราก็จะมาปั้นไส้ เป็นลูกๆรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอแป้งเซตตัวแล้วเราก็จะมาห่อ แม่ตุ๋ยก็ได้ตัดใบตองไว้แล้วนะคะ นี่คือใบตองที่เราตัดไว้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กที่จะอยู่ข้างใน เราก็จะเอาเศษใบตองค่ะ นี่ใบตอง2 กิโลได้แค่นี้ไม่รู้พอหรือเปล่า เราก็จะมาปั้น ไส้มันรอไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา หอมมาก ปั้นเลยค่ะ ปั้น พอปั้นเสร็จแล้วเราก็เอาแช่น้ำมันไว้นะคะ พอได้สัก 3-4 ลูก เราก็จะมาห่อเลยนะคะ คว่ำมันลงค่ะ มันจะห่อให้เราเลย ลูกใหญ่มากนะคะ เพราะเราทำเองค่ะ สะอาดและอร่อย แป้งเราก็จะเหนียวอย่างนี้นะคะ นี่คือแป้งของเราค่ะ ข้างหน้าข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ มาห่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบตองเราไม่ต้องเช็ดน้ำมันนะคะ เพราะเราเอาน้ำมันจุ่มไว้ในนี้แล้ว เพื่อไม่ให้มันติดใบตองนะคะ เราก็เอาลงไปเลยค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่มาก นมแหลมไหมคะ นมมันจะแหลมค่ะ ใบตองมันจะกรอบหน่อยเพราะว่าไม่ได้เอาใบตองตากแดด แต่ก็พอห่อได้นะคะ ใบตองมันไม่เหี่ยวเพราะไม่ได้ตากแดด จะซ้อนสองใบ มันก็แข็งไป ทำให้ใบตองกรอบหนักเข้าไปอีก ก็เลยต้องใช้ใบเดียว ทำไปทำบุญค่ะ แล้วก็แจกกินมั่ง ทำบุญบ้าง ถั่วเขียวนะคะ แม่ตุ๋ยลืมบอกไปว่า ก่อนที่เราจะแช่ถั่วเขียวอ่ะ เราล้างน้ำให้หลายๆน้ำ แม่ตุ๋ยจะล้าง5น้ำขึ้นไปอะค่ะ ล้างจนกว่าน้ำมันเกือบใสอะค่ะ แล้วก็แช่ไว้เลย ถ้าใคร ขี้เกียจแช่ค้างคืนก็ ต้มน้ำร้อนลวกแช่ไว้สัก 3-4 ชั่วโมงก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเร่งรีบ แล้วพอเราจะทำเราก็เอามานึ่ง ประมาณ 20 นาทีค่ะ ใบตองมันกรอบมันก็จะห่อยากนิดนึง เสียงใบตองก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นึ่งไว้ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขนมเทียนแม่ตุ๋ยเสร็จแล้ว แล้วก็ชิมกันเรียบร้อย หลานวันนี้หลานมาชิมด้วย ถามหลานแล้วหลานบอกอร่อย แล้วแม่ตุ๋ยก็ชิมแล้วก็โอเคค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติกำลังดี ก็อยู่ที่ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองชิมเอา แล้วก็แม่ตุ๋ยก็ได้เตรียมที่จะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็แบ่งไปให้บ้านน้องและบ้านข้างเคียงอีก ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ตุ๋ยด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ